พลพรรคนักปรุง พลัส
วันนี้นะครับพลจะใช้แป้งเปาหวานสำเร็จรูปของโกดีซองสีเขียวซองนี้เลยครับสิ่งที่พลชอบมากๆก็คือว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อแบบวัตถุดิบอะไรให้วุ่นวายนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมาพร้อมกันเลยครับนอกจากตัวแป้งแล้วนะครับเขามาพร้อมกับแอมโมเนียแล้วก็ยีสต์ผงสำเร็จรูปนะครับซึ่งชั่งตวงมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับแค่เติมน้ำหมักหกชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วเรียกว่าได้รสชาติแบบมืออาชีพเลยนะครับแล้วก็สะดวกเหลือเกินสำหรับตัวแป้งที่เราได้นะครับก็กรอบนอกนุ่มในทำไม่ยากไปดูกันเลยครับเริ่มต้นจากการใส่น้ำลงในส่วนผสมนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่แอมโมเนียตามลงไปใช้ตะกร้อมือคนให้ละลายดีตามด้วยผงยีสต์ครับแล้วก็ใช้ตะกร้อคนต่อ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่แป้งเปาหวานสำเร็จรูปตาโกดีลงไปครับใช้พยางคนคนให้ส่วนผสมเนี่ยไม่เหลือเป็นผงแป้งนะครับแล้วก็ปิดหน้าชามผสมของเราด้วยฟิล์มถนอมอาหารพักหกชั่วโมงที่อุณหภูมิห้องครับ นวดส่วนประกอบของแป้งเปาหวานของเรานะครับด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ตาระฆังครับ แบ่งแป้งเป็นก้อนเท่าๆกันครับ คลึงแป้งให้เป็นลูกกลมๆนะครับ นำแป้งมาคลึงอีกทีครับขอแป้งส่วนเกินออกเล็กน้อยนำแป้งลงทอดครับ ด้านหนึ่งก็ประมาณสัก สามนาทีนะครับนี่เปาหวานของพลเสร็จแล้ว สูตรหนึ่งเนี่ยถ้าเผื่อไซส์ขนาดที่พลทำนะครับก็จะได้สักประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลูกนะครับในการขึ้นรูปนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพลมีใช้แป้งนวลด้วยนะครับแป้งนวลนี่ไม่ได้เป็นตัวแป้งเปาหวานนะครับแต่จะใช้แป้งระฆังซึ่งเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับซองสีฟ้านะครับแป้งตัวนี้ข้อดีก็คือว่า เวลาใช้นวลแล้วเนี่ยครับจะช่วยทำให้ตัวแป้งเปาหวานไม่ติดมือเรานะครับทำงานได้ง่ายครับแล้วก็ไม่ทำให้น้ำมันเสียเร็วนะครับทำให้ผิวของตัวเปาหวานของเราเนี่ยครับมีสีที่สวยงามครับเอาล่ะเดี๋ยวหลังจากที่พลทอดเสร็จนะครับเราจะมาทำไส้สังขยาอร่อยๆกันซึ่งสังขยาของเราวันนี้ก็ง่ายมากง่ายเพราะอะไรเพราะว่าพลใช้ผงสังขยาใบเตยสำเร็จรูปตาโกดีครับต้องบอกว่าแค่เติมกะทิก็ทำได้แล้วนะครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีใครทำก็อร่อยนะครับต้นทุนถูกกว่าผสมแป้งเองครับเนื้อออกมาเนียนครับเหมือนสูตรโบราณเลยครับในการทำสังขยานำกะทิตั้งไฟครับสองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรครับผงสังขยาใบเตยสำเร็จรูปโกดีหนึ่งซองครับพอกะทิของเราเริ่มร้อนนะครับปิดไฟได้เลยครับใส่ลงในผงสังขยาใบเตยสำเร็จรูปครับคนให้เข้ากันดีครับหลังจากนั้นก็นำมาตุ๋นต่อบนหม้อน้ำร้อนครับคนจนสังขยาสุกแล้วก็ข้นดีครับ ใช้ตะเกียบนะครับคว้านข้างในนะครับให้เป็นโพงๆครับ บีบไส้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไม่ยากแค่ตามวิธีขั้นตอนที่อยู่บนซองก็ได้เปาหวานอร่อยๆแบบนี้แล้วครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ